ใครเนาะสัญญากับสาวไทยเอาไว้ว่าถ้าสาวไทยเสิร์ฟเอสหรือบล็อกได้จะอัดฉีดลูกละ 500 บาท นี่ไม่ใช่โพยหวยหรือว่าอะไรนะคะแอดไม่ได้มาโชว์หวยหรือว่าใบ้หวยนะคะแต่นี่คือโพยที่ของคุณแม่รัศมีแขค่ะเธอได้ทำเอาไว้หลังจากที่ได้ลั่นวาจากับสาวไทยว่าเธอจะมีการอัดฉีดเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้กับนักตบลูกยางสาวไทยค่ะวันนี้แอดไม่ได้มาทวงสัญญาจากคุณแม่รัศมีแขนะคะแต่ว่าวันนี้แอดจะมาเปิดรายได้ค่าอัดฉีดที่นักตบลูกยางสาวไทยของเราค่ะที่คุณแม่รัศมีแขเนี่ยจะตบรางวัลภายใต้เงื่อนไขที่ว่าถ้าสาวไทยเนี่ยเสิร์ฟเอสได้หรือว่าบล็อกได้เนี่ยคุณแม่จะอัดฉีดทันทีค่ะ500 บาท วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สนามแรกค่ะ ไทยประเดิมพบอิตาลีวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ เป็นไทยพ่ายให้กับอิตาลี 2-3 เซตแบบเฉียดฉิว พลิกไปพลิกมาพลิกแบบแต้มต่อแต้มค่ะ ลุ้นไปแบบว่านั่งเก้าอี้ไม่ติดเลยจริงๆ เรามาเปิดสถิติสาวไทยกันค่ะว่าใครทำคะแนนได้เท่าไหร่กัน เรามาดูที่คนที่ทำคะแนนได้สูงสุดค่ะ คนที่ top score ก็คือสาวบีมพิมพิชยากกรามค่ะทำไปทั้งหมด 23 คะแนน ตามด้วยสาวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไป 15 คะแนน และสาวเพียวอัชราพรคงยศทำไป 13 คะแนน เรามาดูคะแนนทางด้านการบล็อกและการเสิร์ฟบ้างนะคะ คนที่ทำคะแนนจากการบล็อกสูงที่สุดก็คือสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะ ทำไป 3 คะแนน ตามมาด้วยสาวเพียวอัชราพรคงยศ เธอบล็อกไปทั้งหมด 2 คะแนน และสาวแนนทัดดาวนึกแจ้งอีก 1 คะแนน ทีนี้เรามาดูผู้ทำคะแนนจากการเสิร์ฟเอสบ้างค่ะ สาวแนนทัดดาวทำไป 1 คะแนน และสาวบีมพิมพิชยากกรำเธอเสิร์ฟเอสไป 1 คะแนน เรามาสรุปรายได้ที่คุณแม่รัศมีแขจะต้องจ่ายให้กับสาวๆในแมตช์แรกกันนะคะ คนแรกแนนทัดดาวนึกแจ้ง บล็อกไป 1 เสิร์ฟเอสไป 1 เท่ากับ 2 ลูก รับไปเลย 1,000 บาท คนที่ 2 สาวเตยหัตยาบำรุงสุข บล็อกไป 3 คะแนนจุกๆ รับไปเลย 1,500 บาท มาคนที่ 3 ค่ะ เพียวอัชราพรคงยศ บล็อกไป 2 คะแนน รับไปเลย 1,000 บาท คนสุดท้าย บีมพิมพิชยากกรำ เธอเสิร์ฟเอสได้ 1 ลูก รับไปเลย 500 บาท คุณแม่รัศมีแขจะต้องอัดฉีดค่าเหนื่อยของลูกๆนักตบสาวไทยครั้งนี้ไปทั้งหมดนะคะ 4,000 บาทค่ะคุณแม่ขา แอดเนี่ยขอขอบคุณคุณแม่รัศมีแขแทนสาวๆไทยด้วยนะคะ ถือว่าเป็นขวัญถุงและก็เพิ่มกำลังใจให้กับสาวไทยไปอีกทางหนึ่งนะคะ และถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนหรือว่าดาราท่านไหนนะคะ จะอัดฉีดสาวไทยของเราก็เชิญได้เลยนะคะ ส่วนแฟนๆ และก็กองเชียร์อย่างแอดเนี่ยจะคอยนำเสนอเรื่องราวดีๆของนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ สู่สายตาชาวไทยและชาวโลกต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวไทยและก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่านด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดขอแค่คนละ1ไลค์แล้วก็1คอมเมนต์ค่ะรูปหัวใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยและก็สตาฟโค้ชค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ